ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
เจาะลึกระบบอาวุธไมโครเวฟจีน ประสานเลเซอร์ พิฆาตฝูงโดรน วันที่ 9 มกราคม 2569 นะคะ อยู่กับดิฉัน ธนวัฒน์ วังชากร Flash bigwar สงครามโดรน ยุคใหม่ ผุดขึ้นในหลายจุดว่าไฟทั่วโลกแล้ว ด้วยราคาที่ไม่แพง แต่ผลงานการทำลายล้างสูง ล่าสุดนั้น เฮอริเคน 3000 เปิดตัวนะคะ ตะลึงอื้ออึงการไปทั้งโลก ในหมู่แวดวงการทหาร นี่คือระบบอาวุธไมโครเวฟกำลังสูงตัวใหม่ของจีนค่ะ ได้รับความสนใจเพราะเป็นอาวุธพิฆาตฝูงโดรนโดยเฉพาะ ติดตั้งบนรถบรรทุกและเคลื่อนที่ได้ด้วย อาวุธอนาคตในสงครามโดรนยุคใหม่ เป็นของที่ทุกชาติต้องมี เมื่อใช้ร่วมกับอาวุธเลเซอร์และปืนใหญ่ จัดเป็นอาวุธแบบสามเหลี่ยมเหล็ก Tri-Iron Triangle อันนี้จีนเขาเรียกแบบนี้ ทรงพลังยิ่งนะ มันเจ๋งแบบไหน มาดูกัน สื่อจีนนะคะ South China Morning Post เอามาเผยแพร่แล้วก็มีฉบับอื่นๆของจีนที่เป็นฉบับเอกชนนะ เอามาพูดถึง รายงานเรื่องนี้ว่า ผู้พัฒนาอาวุธของจีนเปิดเผยถึงอาวุธระบบไมโครเวฟกำลังสูงรุ่นใหม่ ใช้ต่อต้านอากาศยานไร้คนขับ นั่นก็คือโดรนนั่นแหละ อากาศยานไร้คนขับตอนนี้มีตั้งแต่โดรนจิ๋วเป็นโดรนยักษ์นะ ทุกฝ่ายเลย มีระยะทำการที่ไกลกว่าระบบเดิม แล้วก็ไกลกว่าระบบต่อต้านโดรนของสหรัฐด้วย เฮอริเคน 3000 ติดตั้งบนรถบรรทุกเคลื่อนที่ได้ ได้มีการแสดงในระหว่างพิธีสวนสนามของจีนนะคะ 80 ปีครบรอบชัยชนะญี่ปุ่นในสงครามโลกครั้งที่ 2 เอามาโชว์ด้วย แต่เพิ่งจะบอกว่ามันประจำการแล้วใช้งานได้จริง เดือนกันยายนนั่นแหละค่ะ โชว์โฉม แต่คนก็ให้ความสนใจน้อยกว่าบินล่องหนหรือขีปนาวุธนิวเคลียร์ วันนี้พูดเรื่องนี้ซึ่งสงครามโดรนเนี่ยผุดระเบิดระเบ้อในขอบเขตทั่วโลกแล้ว สัปดาห์นี้บริษัทนิรินโกเป็นรัฐวิสาหกิจนะคะ พูดว่า เป็นส่วนหนึ่งของรัฐจีนก็ว่าได้ แต่เอกชนเป็นหุ้น เป็นคู่สัญญาทางด้านการป้องกันประเทศคือไม่ได้ทำอันนี้อันเดียวนะทำอื่นๆด้วย เปิดเผยรายละเอียดของอาวุธไมโครเวฟนี้เป็นครั้งแรก ยูเจียนจุนเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญจากโนรินโกบอกว่าระยะการสกัดกั้นของอาวุธไมโครเวฟนี้มีประสิทธิภาพในระยะที่เกินกว่า 3 กิโลเมตร ต่อต้านโดรนโดยเฉพาะทั้งโดรนขนาดเบาขนาดเล็ก รวมทั้งโดรนที่มากันเป็นฝูง ทำให้ระบบนี้ก้าวขึ้นสู่แถวหน้าของระบบในลักษณะเดียวกันทั้งของ ประเทศในเอเชียและก็ในยุโรปอเมริกา ตามรายงานที่เผยแพร่เพิ่งจะโชว์เมื่อวันอาทิตย์นี้เองค่ะ ยูระบุว่าสิ่งนี้เปลี่ยนบทบาทของอาวุธไมโครเวฟจากการป้องกันเฉพาะจุด หมายถึงมีแล้วนะคะ อาวุธต่อต้านหรือระบบต่อต้านอากาศยานโดรนเนี่ย มีแล้วแต่มันมักจะ ป้องกันเฉพาะจุดหรือโจมตีเฉพาะจุด แต่ไมโครเวฟนี่กว้างกว่า เป็นการปกป้องทรัพย์สินด้วยระบบเป้าหมายที่ กว้างกว่า คือแบบเดิมเนี่ยเป้าหมายระยะสั้น พื้นที่แคบกว่า แต่ของใหม่เนี่ย เป้าหมายระยะสั้นก็จริง แต่พื้นที่กว้างกว่า ครอบคลุมระยะไกลกว่า ใช้แนวทางแบบบูรณาการ เขาบอกว่าระบบนี้สามารถทำได้ โดยปฏิบัติการเดี่ยวๆ หรือเชื่อมโยงเครือข่ายกับ อาวุธเลเซอร์ และปืนใหญ่ ระบบปัจจุบันได้ด้วย ถ้าเชื่อมต่อระบบเลเซอร์กับปืนใหญ่นะคะ จะเป็นสามเหลี่ยมเหล็ก ใช้ต่อต้านโดรน ก็คือจีนมักจะใช้ เป็นทีมนะ ไม่ว่าบินรบก็ tag team กับเรดาร์และก็ขีปนาวุธ อันนี้ต่อต้านโดรนก็จะมีประสิทธิภาพสูงสุดเมื่อใช้แบบบูรณาการไมโครเวฟเลเซอร์และปืนใหญ่ นี่เขาบอกนี่คือสามเหลี่ยมเหล็ก ยูอธิบายว่าในขณะที่ระบบไมโครเวฟกำลังสูง เทียบเท่ากับกองทัพบกของสหรัฐใน ของสหรัฐมีชื่อเลโอนิดัสนะคะ อันนี้พัฒนาโดยบริษัทเอพิรัส ระยะทำการสูงสุดแค่ 2 กิโลเมตร นั่นก็คือมาถึงแค่ระยะ 2 กิโลเมตรนี่ก็ยิงได้เลย แต่ของจีนเนี่ยหมายถึงก่อน 2 กิโลเมตร 3 ก็ยิงละ เรียกว่าอาจจะไม่ทันได้เห็นตัวยิงก่อน เฮอริเคน 3000 นี้มีขนาดใหญ่และทรงพลัง ตัวชี้วัดทางยุทธวิธีและทางเทคนิคที่สำคัญยกระดับขึ้นจากรุ่นเก่าๆ รวมถึงการตรวจจับการติดตาม ความทนทานในการรบ และมีระบบป้องกันอัตโนมัติ ใช้ระบบเรดาร์ตรวจจับติดตามเป้าหมายที่เคลื่อนที่ได้ และก็มีเซ็นเตอร์ออปโตอิเล็กทรอนิกส์รับช่วงต่อจับภาพติดตามด้วยสายตาแล้วยิง เป็นระบบล็อกเป้าหมายที่มีประสิทธิภาพ จะแผ่รังสีไมโครเวฟกำลังสูง ผ่านแผงเสาอากาศ ทำให้เป้าหมายหมดสภาพ คือตรึงแล้วยิง ไม่ใช่ยิงทีละจุด หรือยิงเปี้ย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 งเหมือนระบบต่อต้านอากาศยานของรัสเซียนะคะ แพนซีอย่างเงี้ยแพนซีของรัสเซียเนี่ยยิงครั้งละ8แต่ถ้ามาเป็นร้อยล่ะ หรือมา50ล่ะ ยังไงก็ไม่ทัน แต่ของจีนเนี่ยใช้รังสีไมโครเวฟประสานกับเลเซอร์ ประสานปืนใหญ่ หรือใช้เดี่ยวๆ มันโจมตีวูบคือหล่นลงมาเอง หรือกลายเป็นเป้านิ่งให้ยิงก็ได้ มันเจ๋งและน่ากลัวก็แบบนี้ละค่ะ อาวุธไมโครเวฟที่ใช้เทคโนโลยีต่อต้านโดรนนั้นเขาบอกว่านี่เป็น weapon หรืออาวุธแบบ hard kill คือทำลายล้าง พวกมันจะปล่อยลำแสงในพื้นที่กว้าง แผดเผาแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ของโดรน ด้วยความเร็วแสง ขณะที่อาวุธเลเซอร์ก็โจมตีเป้าหมายทีละจุด คือทำตรึงไว้ พูดง่ายๆระบบพัง แล้วก็ใช้เลเซอร์ โจมตีเป้าหมายทีละจุด แต่อาวุธไมโครเวฟโจมตีแบบกวาดล้างทำลาย ประสิทธิภาพมากในการโจมตีโดรนที่มาเป็นฝูง ยูยังกล่าวอีกว่านรินโคมีเป้าหมายที่จะขยายบทบาทของระบบไมโครเวฟกำลังสูงเพื่อใช้ในงานอื่นๆ เช่นอะไรบ้าง เรื่องการตัดขาดการเชื่อมต่อข้อมูลของศัตรูทำลาย Data การต่อต้านการลาดตระเวนทางอิเล็กทรอนิกส์ทางอากาศทำลายโดรนลาดตระเวน ทำลายอาวุธนำวิถีแม่นยำสูงแม้แต่อาวุธนำวิถีทั้งหลายคือขีปนาวุธธรรมดานะที่เป็นระบบนำวิถีจะถูกทำลายอิเล็กทรอนิกส์ด้วยอิเล็กทรอนิกส์มันอันนี้เรียกว่าไม่รู้อาจจะระเบิดข้างในหรือถูกระบบต่อต้านของขีปนาวุธคือถูกตรึงเหมือนกันกับโดรนอันนั้นหมายความว่ากำลังส่งของไมโครเวฟต้องแรงมาก และยังใช้เป็นระบบปฏิเสธการเข้าพื้นที่แบบไม่เป็นอันตรายถึงชีวิตต่อมนุษย์มันมีระบบที่เขาใช้กับโดรนที่จะเข้าไปลาดตระเวนนะบอกว่าไม่เป็นอันตรายแค่มาอันนี้ไม่สนใจเป็นโดรนหรือเป็น พูดง่ายๆวางโปรแกรมให้โจมตีเนี่ยไม่สัญญาณอะไรก็ไม่ฟังก็จะกวาดล้างหมด บริษัท China Aerospace Science and Technology Corporation ประทำอีกตัวด้วยนะคะ คือ FK 4000 อันนี้ก็เป็น ระบบอาวุธไมโครเวฟเช่นกัน เพียงแต่ยังไม่ได้มาใช้ยังไม่เห็นแต่เขาทำสรุปว่า สำเร็จแล้วและไม่ได้มีตัวเดียวด้วย ทางฝั่งอเมริการะบบ Leonidas นี่เคยถูกใช้เพื่อทำลายฝูงโดรนควอดคอปเตอร์ถึง 49 ลำภายในไม่กี่วินาทีนะคะ อันนี้ ใช้ ในระยะ 2 กิโลเมตร และทำลายเป็นจุดๆ ไม่ได้กวาดล้างทั้งระบบนะ ขณะนั้นยังฟาดไป 49 เครื่องเลยนะสำหรับโดรน ระหว่างการทดสอบเขาทำเมื่อกันยายนปีที่แล้ว แต่ตอนนี้ยังไม่เห็นขายให้ยูเครนนะคะ คิดว่ายูเครนสนใจทีเดียว แต่ยังไม่เห็น เพราะว่าโดรนของยูเครนนับพัน คือโดนทำลายเยอะมาก ปีนี้เป็นหมื่น อันนี้แหละ ถ้าเกิดได้ตัวนี้มาก็เท่ากับติดอาวุธ ติด ความแข็งแกร่งให้กับยูเครน แต่ทำไมสหรัฐยังไม่ขาย ไม่มั่นใจหรือยังไม่มีประสิทธิภาพพอ อันนี้เราไม่รู้ แต่ที่แน่ๆ จีนมีแล้วประจำการแล้ว และมีมากกว่าหนึ่งชนิดด้วย สงครามโดรนนี่เลี่ยงไม่ได้นะคะ ในสงครามยุคใหม่ มีบทบาทสำคัญในการต่อสู้กับคู่ขัดแย้ง ที่ตอนนี้มีสิทธิ์ที่จะปะทุกลายเป็นสงครามในหลายจุดว่าไฟทั่วโลก มันกำลังเกิดขึ้น ทั้งที่เรารู้หรือเราไม่รู้นะคะ จีนได้เตรียมพร้อมแบบเต็มพิกัดแล้ว มีทั้งยานแม่โดรนที่ใช้ปล่อยลูกโดรนได้ครั้งละเป็นร้อย และยังมีอาวุธทำลายฝูงโดรนอีกด้วย สำคัญแค่ไหน สหรัฐอะถึงขนาดลอกเลียนแบบโดรนซาเฮดของอิหร่านนะคะ ยอมรับด้วยว่าลอกเลียนแบบโจงแจ้งเลย วอชิงตันมีเลียนแบบด้วย เมื่อก่อนเนี้ยว่าจะเซินเจิ้น ตอนนี้วอชิงตันก็ทำนะคะ เพราะว่ามันถูกแล้วดี ขายง่ายใช้ง่าย และเตรียมนำไปขายและใช้ในสนามรบทั้งในยูเครน ยุโรป ตะวันออกกลาง และแม้แต่เอเชียแปซิฟิกค่ะ ตอนนี้ก็มาประจำการแล้วที่ฐานทัพสหรัฐในญี่ปุ่น
ต้อนรับปีใหม่ด้วยของขวัญที่ใส่ใจ New Year Gift Set Gift Set จาก TSUYOI จัดมาอย่างสวยงามในกล่องของขวัญสุดพรีเมียม พร้อมมอบให้คนพิเศษได้ทันที มีหลากหลายเซตตอบโจทย์ของทุกท่าน พิเศษ รับเจลล้างหน้า TSUYOI Hydrating Gentle Cleansing Gel อ่อนโยนสุดๆ สารสกัดจากธรรมชาติ เติมเต็มการดูแลผิวในทุกวัน ให้ผิวสะอาด สดชื่น หมดเขต 10 มกราคม 2569